สวัสดีครับตัวนี้ครับ มาพบกับปั๊มแปลกๆตัวนี้นะมันเขียนเป็นปั๊มโอเค แต่เป็นปั๊มพวกภาษาเกาหลีนะ นี่เลย ภาษาเกาหลี หนึ่งจุดสอง นิ้วสวยๆเลยลูกทรงลูกสูบสวยหมด ใหม่นะยังไม่ได้ใช้งานด้วยดูนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยอะนะครับสภาพจิ๊บเลย นะครับอันนี้มันแค่เก่าเก็บนะพวกนี้ เป็นของเกาหลีนะบอกก่อนนะอ่าเป็นภาษาเกาหลี นะครับ เอช เอส แปดสิบ ตัวนี้มันเขียนไว้นี่ครับ เอช เอส แปดสิบ เอาหมุนให้ดู นี่ครับ บล็อกบล็อกเลยลูกยางแน่นมาก มันไม่เคยใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับ ใครชอบก็ทักมาตัวนี้สวยๆวินเบลเลอร์เลยอลังการเลย